สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
วันแรกปุ๊บเนี่ยร้านปิดเขาก็ไปนอนที่ปั๊มปตท.หน้าเซเว่น ก็ที่ปั๊มก็ไล่ออกมาก็แอบไปนอนในห้องน้ำปตท.ไปนอนปุ๊บก็ อันนี้เขาเล่ามานะวันรุ่งขึ้นตำรวจก็สงสารซื้อข้าวกล่องให้กับกย15ทุกคนสวัสดีค่ะถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ครั้งหนึ่งเหมียวเคยให้บทสัมภาษณ์ไว้ว่าไอ้คนนี้ชื่อไอ้หนึ่งจริงๆแล้วตอนมาก็เรียกไอ้เฮียหนึ่ง เขามาจากจังหวัดอุดร คือตอนมานี่คือเมายาบ้ามาเลยบอกตรงๆเมายาบ้ามาเลย ก็มาสมัครงานที่ร้านบอยการช่างวันแรก เหมียวไม่ได้รับไว้ทำงานนะ ไม่ได้รับทำงานเพราะว่า คือทรงมันเป็นทรงอย่างเงี้ย วันแรกปุ๊บเนี่ยร้านปิดเขาก็ไปนอนที่ปั๊มปตท.หน้าเซเว่น ก็ที่ปั๊มก็ไล่ออกมาก็แอบไปนอนในห้องน้ำปตท.ไปนอนปุ๊บก็ อันนี้เขาเล่ามานะวันรุ่งขึ้นตำรวจก็สงสารซื้อข้าวกล่องให้กับกย15ก็เดินมาสมัครงานที่ร้านบอย ก็ได้สัมภาษณ์ก็สงสารมันแหละ ไอ้เขาอยู่มา8 เดือนแล้วทุกคน ตอนเนี้ยมันเลิกยาเสพติดได้ 100% เหมียวก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวมึงมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ มาขับรถให้กูไปทำงาน ขับรถให้กูไปทำงาน ก็คือ อยากให้เป็นคนใหม่อันนี้สภาพที่เห็นกางเกงขายาวเนี่ยคือสภาพที่ดีขึ้น 70% แล้วนะตอนมานี่คือสภาพเหี้ยเลย ทุกคน ไอหนึ่งเป็นคนเสพยาที่บ้านก็ไม่ให้อยู่ นะคะทางบ้านก็มันก็พูดเลยว่าทางบ้านก็เหมือนบีบให้ออกแหละเพราะว่าถ้าผมเสพยาเนี่ยก็ต้องไอ้นั่น ก็ต้องออกจากบ้านผมเนี่ย ก็เหมือนกับว่านั่งรถไฟมาไปลงกรุงเทพ เปิดดู TikTok ก่อนแล้วไปลงกรุงเทพแล้วก็มาสมัครงานที่นี่คือตอนมาเนี่ยโอ้โหทุกคนสภาพอีกหนึ่งดูไม่ได้ แต่เนี้ยอยู่อันนี้ผ่านมา8 เดือนแล้วนะ คือ มันกินอยู่บ้านเรากินข้าวฟรีน้ำฟรีข้าว3 มื้อนะกินฟรีทั้งหมด มีจะบอกว่า เหมียวรักลูกน้องทุกคนนะอย่างไอคนเนี้ยเหมียวตั้งใจเลยว่าจะทำทุกทางให้มึงเปลี่ยนเป็นตัวเองเปลี่ยนตัวให้ได้อะ ก่อนมาเนี่ยหนึ่งเคยไปขอทานอยู่ด้วยนะ เป็นขอทาน มาถึงปุ๊บมันเชื่อไหมทุกคนคนงานที่มาสมัครงานจากต่างถิ่นน่ะยังมีเสื้อมีกระเป๋ามีถุงผ้ามาแต่ไอหนึ่งเนี่ยเป็นคนเดียวที่เดินมาโดยที่ไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรสักชิ้นเลยแต่นี่คืออันนี้คือคลิปใหม่นะแต่ภาพที่มาสมัครงานนะหาไม่เจอเดี๋ยวจะเอามาย้อนหลังให้ดู จนวันเนี้ย มันดีขึ้นมาก เราก็ไอหนึ่งมึงเลิกยา 100% เนาะอ่ะ 100% ปุ๊บไป เดี๋ยวกูพาไป ซื้อของซื้อเสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋า ก็พาไปตัดผม คือเขามาแบบว่า อย่างแบบอย่างโสมมาเลยอะ แล้วก็วันเนี้ยเราก็รู้สึกว่า มีมันเป็นคนหนึ่งในครอบครัว อายุมัน24นะทุกคน คือตอนมานี่ก็คือแบบเหี้ยมาเลยแล้วกัน เสพยามาเคยเสพยาบ้ามากสุด30เม็ดต่อวัน เราบอกมาเลยอ่ะเดี๋ยวกูไปซื้อให้40เม็ดเอาไหมแล้วมึงสูบอย่าหยุดนะมันบอกไม่ไหว30เม็ดนั้นก็หลอนวันนี้อยากได้นาฬิกาคาซิโอ ก็เลยซื้อให้เรือนหนึ่งเปิดมาปุ๊บเอาไม่ชอบอีกเป็นสีขาว เรื่องมาก สีขาวปุ๊บหันมาดูข้อมือเรา ชอบอันนี้พี่ใส่ อ่ะเราก็ให้ มันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ มันไม่เต็มบาท แต่ในความไม่เต็มบาทมันรู้เรื่องเลย มันรู้เรื่องมันเป็นคนจิตใจดีนะเชื่อไหมมันเป็นอย่างเงี้ยลักเล็กขโมยน้อยในบ้านมันไม่เคยคิดเอาเลยนะ มัน ใช้ง่ายขยันหมั่นเพียรเพียงแค่ว่าจะมีโลกส่วนตัวสูง มันพูดกับเราว่า ยกมือไหว้เราตอนที่เราพาไปซื้อของที่ห้าง บอกขอบคุณพี่มากแบบบุญคุณพี่อะผมมันจะไม่ลืมเลย เพราะว่าไม่เคยคิดว่า ผ่านมาวันนี้จะได้ใส่รองเท้าดีๆ นาฬิกาดีๆรองเสื้อผ้าดีๆคือเคยขอข้าวขอกินในตลาด ที่อุดร ก็ถามว่ามึงอายไหมตอนนั้นบอกมันไม่อายเพราะว่ามันเสพยาจนมันหลอนมันก็ ไม่รู้สึกว่าจะต้องอาย คือตอนนี้มันก็ขับรถเก๋งให้เราขับพาไปดูงานก่อสร้างงานลูกค้าอะไรเงี้ย ก็ รู้สึกว่า สบายใจอะสบายใจมากที่ได้ มาเจอมันอะนะคะ มันก็บอกว่าไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงอะ ผมจะซื่อสัตย์ กับพี่ไปจนวันตาย ผมรักพี่กับพี่บอยคือถ้าไม่มีพี่พี่บอยวันนั้นอะ ผ่านมาวันนี้8 เดือนอะ ก็คงไม่ได้มีสภาพอย่างนี้ เชื่อไหมว่ามันใส่เสื้อผ้าเก่าๆอะ6 วันอะ เพราะว่าแบบนั่งรถไฟเร่ร่อนไปเร่ร่อนมา รถไฟนี่คือนั่งนี่คือแบบแอกขึ้นด้วยนะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ เนี่ยอันนี้คือลุคใหม่จริงๆมันหน้าตาดีนะทุกคน คือหล่อเลยเราก็สอนมันเรื่องการวางตัวนะหนึ่งนะการพูดการจามึงบุคลิกภาพมึงอย่าลุกลิกลุกลิกมึงลุกลิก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 นี่มันคือมันบ่งบอกแต่มันดีขึ้นแล้วแหละ ก็ฝากบอยการช่างด้วยนะคะฝากคนต่อไปที่จะมาด้วยโทรมาก่อนว่ากูรับไหม ขอบคุณ